ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ เราจะถักแถวที่ ยี่สิบสี่ ถึงแถวที่ สามสิบเจ็ด ลายที่เป็นลายด้านถูกนะคะ ทุกแถวเราจะเพิ่มคอแหลมด้านหน้า คอแหลมด้านหน้าจะเพิ่มสองข้างนะคะ ข้างที่เราเริ่มถักตรงนี้จะเป็น เอ็ม หนึ่ง แอล แล้วตอนจบเป็น เอ็ม หนึ่ง อาร์ ลายเพอไม่ถูกเพิ่ม ถักถึงแถวที่ สามสิบเจ็ด ดูวิธีถักในคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF หนึ่งหกแปด เสื้อนิตติ้งคอแหลมถักจากคอแยกสี่มุมนะคะ อี พี นี้จะเป็น อี พี ห้า ข้อมูลใน อี พี ห้า จะถักต่อจาก อี พี สี่ นะคะ เราจะเริ่มถักตั้งแต่แถวที่ ยี่สิบสี่ จนถึงแถวที่ สามสิบเจ็ด คือช่วงนี้ ผังลายตรงนี้นะคะ พี่เมย์จะเอาสีขีดเพื่อให้มันดูง่าย แล้วเวลาเราจะดูลายนะ เนื่องจากเวลาเราขยายลายที่เป็นลายใบไม้อะค่ะพอมันมาสุดตรงนี้เสร็จนะ ให้เราดูลายที่มันช่วงต่อ ลายมันจะมาต่อกันแบบนี้ แล้วที่เหลือก็คือมันจะใช้แนวนี้นะคะ ในการที่จะขยายลายออกมา ค่อยๆถักตามนะคะ เวลาเราถัก ทุกๆแถวที่เป็นแถวด้านถูกนะคะ อันนี้เราจะเริ่มตั้งแต่แถวที่ ยี่สิบห้า ก็คือตัวนี้ ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ด สามสิบสาม สามสิบห้า สามสิบเจ็ด เราจะต้องเพิ่มคอแหลมด้านหน้านะคะ คอแหลมด้านหน้าจุดที่เราเริ่มต้นถักขวามือนะคะ เราจะเริ่มโดยการที่ถัก เอ็ม หนึ่ง แอล แล้วตรงซ้ายมือตอนเราจบจะเป็น เอ็ม หนึ่ง อาร์ ซึ่งมันจะตรงกันข้ามกับตอนที่เราถักลักแล่น ลักแล่นเนี่ยขวามือตอนที่เราเริ่มเราเริ่ม เอ็ม หนึ่ง อาร์ ซ้ายมือเริ่ม เอ็ม หนึ่ง แอล ไม่งงนะคะแถวที่ ยี่สิบสี่ จะเป็นแถวที่เป็นด้านเพอ เราถักเพอวนกลับต่อจาก อี พี ที่สี่นะคะ แล้วเวลาเราถักวนกลับมาให้ระวังลายที่มันจะเป็นลาย knit กับลาย purl ตรงนี้นะคะ เพราะว่าถ้าฝั่งด้านนี้เป็นลาย purl ฝั่งด้านนี้จะเป็นลาย knit เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตอนที่เราเริ่มเราก็จะเริ่มสลิป ห่วงแรกเราจะไม่ถักเพื่อจะให้ตรงด้านข้างเนี่ยมันเป็นลายแบบนี้มันจะขึ้นมาเป็นลูกโซ่เลยนะคะ เราจะเพิ่มตรงห่วงที่สองตรงนี้นะคะ นับฝั่งนี้เป็นขวามือนะคะ เป็น เอ็ม หนึ่ง แอล แล้วตอนที่เราจบ ก่อนที่เราจะถักห่วงสุดท้ายด้วยนิด เราจะเพิ่มห่วงตรงนี้เป็น เอ็ม หนึ่ง อาร์ ส่วนตรงที่เป็นลักแล่น ลักแล่นก่อน marker เป็น เอ็ม หนึ่ง อาร์ เลื่อน marker ถัก knit ตรงนี้เป็น เอ็ม หนึ่ง แอล นะคะ แถวที่ ยี่สิบห้า ค่ะตัวนี้นับเป็นห่วงที่หนึ่ง มันจะมีสี่ห่วงนะคะ สอง สาม สี่ ถ้าสี่ห่วงมันจะมาถึงจุดตัวนี้ก่อนที่จะเป็นตัวลาย purl นะคะเราจะรวบเพราะฉะนั้นเราจะย้อนกลับ มันจะมีสอง ลายจะเป็น เค ทู together ลาย purl ลาย knit purl ตรงนี้จะเป็น S K P แล้วก็ถักเป็นลาย knit ค่ะ ลายมันจะถักคล้ายๆกันนะคะให้ระวังตรงจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดของการถักลาย อันนี้เป็นลาย purl ก่อนจะถึงลาย purl สองตัวนะคะเรารวบ เค ทู together ลาย purl พอ purl เสร็จแล้วเป็น yarn over นะคะ yarn over knit yarn over purl yarn over purl นะคะเราต้องหมุนแบบนี้ เราถึงจะถัก purl ได้ แล้วตรงนี้ก็จะเหมือนเดิมวิธีถักลายนี้ก็จะเป็นอันเดียวกับตัวนี้ เอส เค พี แล้วเราก็จะถักลายนี้ไปจนเหลือสองตัวก่อนถึงตัวที่เป็นลาย purl พอเราถักมาถึงแถวที่ยี่สิบห้าเราจะดูผังลายเป็นแล้วนะคะ เนี่ยนะคะสอง ลายก่อนจะถึง รวบ เค ทู together ถักลาย purl นะคะ แล้วก็จะเป็น yarn over purl yarn over knit นะคะพัน เอ้ย yarn over purl ตอนที่จะเป็น yarn over purl เราต้องหมุนนะคะ แล้วลายมันจะจบ ต่อจากลาย purl เราจะถัก เค ทู together เราก็จะจบด้วยสองห่วงเหมือนฝั่งด้านนี้ อีกหนึ่งห่วงได้มาจากตัวนี้ค่ะ อันนี้ เอ็ม หนึ่ง อาร์ เลื่อน marker ถัก knit เลื่อน marker เอ็ม หนึ่ง แอล ค่ะดันลง ถักด้านหลัง แล้วเราก็ถักวนไปอีกข้างหนึ่งลายเดียวกัน ตอนจบมุมแหลมตรงนี้ ต้องเป็น เอ็ม หนึ่ง อาร์ นะคะ แถวที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ตอนเริ่มต้นถักเหมือนเดิมนะ ตรงนี้เป็น เอ็ม หนึ่ง แอล แล้วก็ถักนิดมาค่ะ แล้วเราก็จะมาถึงตรงจุดที่จะเป็นรักแล่นนะคะ รักแล่นตรงนี้จะเป็น เอ็ม หนึ่ง อาร์ เอ็ม หนึ่ง อาร์ มันจะนิดข้างหน้านะคะ เลื่อน marker ถักนิด เลื่อน marker เอ็ม หนึ่ง แอล ดันลงไป ถักนิดด้านหลัง หนึ่ง สอง สาม ตัว เอ็ม หนึ่ง แอล ตัวนี้นับเป็นตัวที่หนึ่ง สอง สาม ให้เราดูลายตัวนี้นะ มันเป็นลาย purl นะคะ สองห่วงก่อนถึงลาย purl ถัก เค ทู together พอ เค ทู together เสร็จแล้วถักลาย purl yarn over นะคะ ตรงนี้เราถัก เค ทู together นะคะ พอ เค ทู together เสร็จแล้วถักลาย purl ลาย purl เสร็จแล้วนะคะ เราจะถัก yarn over แล้วถัก knit สามตัว ต่อไปเป็น yarn over purl S K P แล้วก็ลาย knit นะคะ ลาย knit สองห่วงก่อนถึง ก่อนถึงลาย purl เรารวบ ลาย purl yarn over แล้วก็ลาย knit ค่ะ หนึ่ง สอง สาม yarn over purl S K P ต่อไปลาย knit สองห่วงนะคะ ก่อนจะถึงลาย purl รวบ เค ทู together ลาย purl yarn over นะคะ แล้วก็ knit สาม หนึ่ง สอง สาม ลาย purl yarn over purl ตรงนี้ก็จะเป็น S K P S K P พอเป็น S K P เสร็จแล้วก็จะเป็นลาย knit นะคะ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองได้มาจากตัวนี้ ลักแล่นนะคะ เลื่อน ลาย knit เลื่อน เอ็ม หนึ่ง แอล พี่เมย์จะเน้นเฉพาะลายที่เป็นลายแขนนะคะ ตรงคอให้เราเพิ่มของเราเองนะ เพิ่มทุกแถวที่เป็นด้านถูกนะคะ แถวที่ยี่สิบเก้านะคะ ตอนที่เราเริ่มตรงนี้นะ ถักหนึ่งห่วงเสร็จแล้วก็ถัก เอ็ม หนึ่ง แอล นะคะ แล้วตรงนี้เป็น ลักแล่น ถักลาย ตรงนี้เป็นลักแล่นจุดที่สอง ข้างหลังถักนิด จะถักฝั่งนี้ให้ดู จะเน้นเฉพาะลายที่เป็นลายใบไม้นะคะ ตรงนี้เราก็ถักตัวลักแล่นลายนะคะ ลักแล่นลายฝั่งทางขวาเป็น เอ็ม หนึ่ง อาร์ ฝั่งทางซ้ายเป็น เอ็ม หนึ่ง แอล นับ เอ็ม หนึ่ง แอล เป็นห่วงที่หนึ่ง อันนี้เป็นห่วงที่สอง แล้วเราก็เริ่มต้นถัก เค ทู together ถัก purl yarn over นะคะ เค ทู together ต่อไปเป็น yarn over knit yarn over S K P อันนี้ลาย purl yarn over purl ค่ะ แล้วก็เป็น S K P ลายเดิมนะคะ อันนี้ ลายเดิมเราก็ถัก knit ถักไปสามห่วง มันจะเหลือสอง แล้วเราก็รวบ รวบ เค ทู ถัก purl yarn over นะคะ เค ทู เพื่อเริ่มต้นลายใหม่ ตัวนี้มันจะเป็นกลางลายนะคะ เป็นลาย knit กลางลาย yarn over knit yarn over S K P ดูตามผังลายได้เลยนะคะ แล้วก็ลาย purl ก็จะเป็น yarn over purl ถักซ้ำเหมือนเดิมเหมือนลายนี้ มันก็จะเป็น S K P ถักลายนิดสามตัว สอง สาม แล้วมันก็จะมาถึงตรงท้าย ถักซ้ำเหมือนเดิม รวบ เค ทู ถักลาย purl ต่อไปเป็น yarn over นะคะ ถ้าไหมมันแตกแบบนี้นะ ต้องเอาไหมขึ้นมาให้ครบนะ ตอนที่เราถักอะค่ะ บางทีจะเพลิน ควักไหมขึ้นมาไม่หมด yarn over เค ทู together ลายกลาง yarn over knit yarn over S K P yarn over นะคะ purl ถ้าเป็น yarn over purl อย่าลืมหมุนนะ แล้วมันจะจบตรงนี้ด้วย S K P ลาย knit ซ้ายมือสุดจะมีสองห่วง ห่วงที่หนึ่ง ห่วงที่สองได้จาก เอ็ม หนึ่ง อาร์ เอ็ม หนึ่ง อาร์ จะเป็น knit front knit เลื่อน marker ต่อไป เอ็ม หนึ่ง แอล knit back แล้วลายแหลมตรงนี้ เราก็จะถักลาย knit มา จนมาถึง ช่องว่างระหว่างตรงนี้ เกี่ยวห่วงขึ้นมาเพื่อถัก เอ็ม หนึ่ง อาร์ เป็นการจบแถว ยี่สิบเก้า แถวที่ สามสิบ เป็นลาย purl ค่ะ แถวที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เพิ่มคอแหลม เพิ่มรักแล่น ตรงนี้ เอ็ม หนึ่ง แอล นับเป็นห่วงที่หนึ่ง ถักอีกหนึ่งห่วงเป็นสองนะคะ แล้วเราก็ถัก เค ทู together ต่อไปถักลาย purl ไปนะคะ yarn over เค ทู together knit หนึ่งตัว yarn over knit yarn over knit S K P ต่อไป yarn over นะคะ แล้วก็ purl S K P knit one แล้วก็มาถึงลายตรงนี้รวบนะคะ เค ทู together แล้วถักเหมือนเดิม ลาย purl yarn over เค ทู knit one yarn over knit yarn over knit S K P ต่อไป yarn over purl S K P knit one K two เหมือนเดิมนะ K two ต่อไปลาย purl yarn over นะคะ K two together knit one yarn over knit ต่อไป yarn over knit S K P yarn over purl จบโดยการถัก S K P แล้วตรงนี้ knit สองตัว ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองอยู่ตรงนี้ เลื่อน marker ถักลาย knit เลื่อน marker K M หนึ่ง L ลายจะเป็นแบบนี้ แถวที่สามสิบสามนะคะ เพิ่มคอแหลม เพิ่มรักแล่น อันนี้เป็นห่วงที่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวนะคะ แล้วก็จะเป็นลาย purl yarn over นะคะ K two together แล้วก็ลาย knit สองตัว หนึ่ง สอง yarn over knit yarn over knit สองตัว S K P yarn over purl แล้วเราจะรวบสามห่วงนี้ S L two K one part over ต่อไป ลาย purl มันจะถักซ้ำเหมือนเดิมนะคะ ลาย purl yarn over K two knit two yarn over knit yarn over knit two แล้วก็เป็น S K P yarn over purl ค่ะ แล้วก็จะรวบ รวบปลายนะคะ เอส แอล ทู เค วัน Part over ต่อไปก็จะเป็นลาย purl แล้วถักซ้ำเหมือนเดิม yarn over เค ทู knit สองตัว yarn over knit yarn over knit สอง S K P yarn over purl แล้วตัวนี้มันรวบไม่ได้นะคะ พอมันรวบไม่ได้เราก็ถักด้วยลาย knit สี่ตัว สอง สาม ตัวนี้เป็นตัวที่สี่ เลื่อน marker ถัก knit เลื่อน marker เอ็ม หนึ่ง แอล แถวนี้เป็นแถวที่สามสิบสาม ต่อไปเป็นแถวที่สามสิบห้านะคะ เพิ่มคอแหลม เพิ่มรักแล่น แล้วตรงนี้เป็น เอ็ม หนึ่ง แอล นับ เอ็ม หนึ่ง แอล เป็นห่วงที่หนึ่ง สอง สาม ลายนี้สามตัวนะคะ แล้วตรงนี้เป็นลาย purl ตรงกลางเป็นลาย knit ลาย purl เค ทู together ถัก knit สามตัว yarn over knit yarn over แล้วก็ถัก knit สาม S K P ต่อไปถักซ้ำเหมือนเดิม ถัก purl ถัก knit ถัก purl เค ทู knit สามตัว yarn over knit yarn over knit สามตัว S K P ตรงนี้ก็จะเป็น purl ตัวที่รวบตรงนี้ก็จะเป็นกลางค่ะ knit purl ตรงนี้เป็น เค ทู knit สาม yarn over knit แล้วก็ yarn over knit สามตัว ตรงนี้ S K P นะคะ purl knit นะคะ แล้วก็ purl จบด้วยลาย knit สามตัว หนึ่ง สอง เอ็ม หนึ่ง อาร์ เลื่อน marker ถักลาย knit เลื่อน marker เอ็ม หนึ่ง แอล ลายจะเป็นแบบนี้ ต่อไปเป็นแถวที่สามสิบเจ็ดนะคะ เพิ่มคอแหลม เพิ่มรักแล่น ตรงนี้จะเป็น เอ็ม หนึ่ง แอล แล้วก็ถักลาย knit อีกหนึ่งตัว หลังจากนั้นเราก็จะถัก เค ทู together ลาย purl yarn over นะคะ แล้วก็ knit yarn over purl ต่อไปก็เป็น S K P ตรงนี้ก็จะเป็นลาย knit ถักไปจนเหลือสองตัวก่อนที่ก่อนที่จะถึงลาย purl สองห่วงนะคะ เราก็จะรวบ รวบด้วย เค ทู together ถักลาย purl yarn over knit yarn over purl ตอนนี้ก็จะเป็น S K P ถักซ้ำเหมือนเดิม ถักลายนิดไปจนเหลือสองห่วงก่อนที่จะถึงลายเพอ มันจะถักซ้ำๆกันนะคะ เพราะว่าลายเป็นลายเดียวกัน สองห่วงนะคะ รวบ เค ทู together ถักลายเพอ ต่อไป yarn over นะคะ knit yarn over purl หมุน แล้วมันก็จะมาเป็น S K P ถักลาย knit ถักซ้ำเหมือนเดิม ตอนนี้ลายขยายออกมาแล้วนะคะ เหลือสองห่วงตรงนี้ก่อนจะถึงลาย purl แบบนี้นะ เราจะรวบ เค ทู together ถักลาย purl yarn over knit yarn over purl S K P จบด้วยลาย knit สองตัว ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองได้มาจาก เอ็ม หนึ่ง อาร์ knit front เลื่อน marker ถัก knit เลื่อน marker เอ็ม หนึ่ง แอล แถวนี้เป็นแถวสุดท้ายของ อี พี ห้า นะคะ เราอย่าเพิ่งถักแถวที่สามสิบแปดนะ เพราะว่าแถวที่สามสิบแปด สามสิบเก้า แถวที่สี่สิบนะคะ จะเป็น อี พี หก มันจะเพิ่มทุกๆแถว ปกติตอนที่เราถักมา นี่นะคะ สี่ตัวแรกเนี่ย สี่ตัวแรก ทุกๆสี่แถวจะเพิ่มคอแหลมด้านหน้า ชุดที่สอง อันนี้คือหนึ่งแถวเว้นหนึ่งแถวนะคะ ก็คือทุกๆสองแถว เราจะเพิ่มทุกๆแถวที่มันเป็นลายนิดจนถึงแถวที่สามสิบเจ็ด ทีนี้สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ เราจะเพิ่มที่ลาย อันนี้มันเป็นลาย purl นะคะ อันนี้ลาย knit นะคะ อันนี้ลาย purl เดี๋ยวดูที่ อี พี หก นะคะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถัก พี่เมย์จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ คุณสามารถสนับสนุนพี่เมย์ได้โดยการสมัครเป็นสมาชิกของช่อง Mathineehandmade เป็นการสนับสนุนพี่เมย์รายเดือนนะคะ ใต้คลิปวิดีโอก็จะมีปุ่มหัวใจหรือที่เรียกว่าปุ่ม Super Thanks นะคะ แทนคำขอบคุณจากการดูคลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ